ปริญปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอนาจารสาวที่เพชรบุรีศาลให้ประกันตัว สองแสน วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับที่สภ.เมืองเพชรบุรีนายปริญพนิชภักดิ์นะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาพร้อมกับทนายความอีกสองคนนะครับด้วยรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงมารับทราบข้อกล่าวหานะครับในคดีกระทำอนาจารผู้อื่นหลังจากมีผู้เสียหายเป็นหญิงสาวชาวจังหวัดราชบุรีนะครับอดีตทีมงานหัวหน้าพรรคการเมืองอ้างว่าถูกกระทำอนาจารในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีครับช่วงที่เป็นวันจัดงานเลี้ยงพรรคครับโดยเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เนี่ยผู้เสียหายนะฮะก็ได้เข้าแจ้งความไว้เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยนายปริญนะครับได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความสองคนได้เข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนที่มีพันตำรวจโทอุดมชาติทองไซครับเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีและมีพันตำรวจเอกวันชัยขาวรำครับผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีเข้าร่วมสอบสวน เบื้องต้นนะครับพันตำรวจเอกวันชัยขาวรำผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีครับเผยว่านายปริญพนิชภักดิ์นะครับได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและได้ยื่นประกันตัวในชั้นศาลซึ่งทางตำรวจเนี่ยไม่ได้คัดค้านการประกันตัวครับส่วนสถานที่เกิดเหตุเป็นห้องโถงที่ใช้ในการจัดเลี้ยงและที่ลานจอดรถแต่ว่าลานจอดรถเนี่ยได้กลายเป็นอาคารไปแล้วครับไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนื่องจากเวลาเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับนานกว่าสองปีแล้วครับ ส่วนเจ้าของโรงแรมนะครับได้ยืนยันว่ามีการจัดงานจริงครับในวันเวลาที่เกิดเหตุแต่ไม่รู้เห็นหรือไม่ทราบว่ามีการกระทำของผู้ต้องหาหรือไม่ ส่วนพยานที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้เรียกสอบสวนแต่ว่าจะเรียกมาสอบสวนต่อไปครับ ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนายปริญได้เดินออกจากห้องพนักงานสอบสวนแล้วให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตนขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยทนายความนะครับบอกว่าได้ยึดหลักทรัพย์นะครับเป็นเงินสดจำนวน สองแสน บาทเพื่อประกันตัวและศาลให้ประกันตัวแล้วครับ